สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็จะมาแนะนำห้องเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นห้องนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลายพื้นฐานง่ายๆนะคะ เหมาะ มากๆสำหรับมือใหม่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ไหมที่เห็นก็คือจะเป็นไหม เลยอนนะคะกอรวม หลายๆสีนะคะ เขาก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าไหมแฟนซีนะคะ ตรงนี้สำหรับลายนี้นะ สามารถนำเลยอนมาถักเป็นชุดยาวได้เลยนะคะ เนี่ยนี่ถักแล้วนะคะ แต่ว่าขนาดห้ามเกินห้าเส้นเนาะ ขนาดของเส้นไหมห้ามเกินห้าเส้นแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือเขาจะค่อนข้างมีน้ำหนักและทิ้งตัวนะคะ ก็คือจะทำให้ชุดของเรา ทิ้งตัวเยอะนะคะ ตรงนี้เป็นห้าเส้นนะคะ ก็คือเทียบเท่าเส้นสิบแปดเนาะ ก็รู้สึกว่าได้นะ ได้เลยนะคะ ไม่ทิ้งตัวจนแบบเยอะเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะ ถักชุดยาวได้นะคะสำหรับลายนี้นะคะสำหรับลายนี้เนาะนี่ขออนุญาตแนะนำลายนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเขาเป็นลายที่ ค่อนข้างที่จะทึบอยู่นะคะ ทึบอยู่ และไม่ไม่โป่งมากอะ่ะก็คือได้นะคะ เดี๋ยวมา มาดูว่าลายเสื้อลายกระโปรงลายแขนนะคะ ก็คือจะเป็นลายเดียวกันทั้งหมดเลยเป็นลายเดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นลายที่ง่ายมากๆนะคะ ตรงนี้นี่จะมาทำลายที่เป็นหลักแบบนี้ให้ดูนะคะ ส่วนใครที่ สนใจห้องเรียนนะคะ ตอนนี้นิดก็ให้โปรอยู่เนาะก็สามารถติดต่อนิดมาได้เลยนะคะ ทักแชทได้เลย ในห้องเรียนนี้จะกำหนด กำหนดห่วง ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้คำนวณอะไร เยอะนะคะ ไม่ได้คำนวณอะไรมากมายนะคะ และในห้องเรียนนี้ก็แนะนำว่าเสื้อแบบนี้สามารถใช้ไหมอะไรได้ อะไรยังไงแบบนี้นะคะ นิดบอกในห้องเรียนนะคะ ตรงนี้นิดให้โปรอยู่นะคะ นิดให้โปรอยู่เนาะ ก็โปรนี้นะคะนิดให้ยาวเลยนะถึงปีใหม่นะ จริงๆก็คือให้โปรมา นานมากแล้วล่ะ ก็คืออยากจะให้คุ้มกันนะคะ ก็ เก็บโปรไว้นะคะ เพราะว่าห้องเรียน ไม่มีวันหมดอายุนะคะ เราสามารถ อยู่ได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามีเวลาสะดวกเมื่อไหร่ก็ ถึงถักนะคะ เราเก็บโปรไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้นิดพาทำลายเสื้อนะคะ เป็นสองลายนะคะ แล้วก็พาต่อกระโปรงนะคะ มีเสียง เข้ามาบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า บ้านข้างๆเขามีงานนะคะ เห็นไหมคะไหม สวยนะคะ ตรงนี้เขาสวยเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ไหมแต่ละชนิดเขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ คุณสมบัติก็คือแตกต่างกันนะคะ อ่านี้นะคะ เข็มที่ใช้ได้นะคะ ตรงนี้เป็นกอรวมห้าเส้นนะคะ เข็มที่ใช้ได้จะเป็นขออนุญาตแนะนำ หนึ่งจุดห้า หรือ สองจุดศูนย์ นะคะ ได้เลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ สามารถทักแชทนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจห้องเรียนนะคะ หรือไม่ชอบห้องนี้ก็มีห้องอื่นๆที่ ที่เปิดสอนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลายง่ายๆนะคะ เสื้อ ตัวเสื้อ แขนเสื้อและกระโปรง ก็คือเป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นลายเดียวกัน สวยคลาสสิก นำสมัยคลาสสิกด้วย นี้นะคะ ตรงนี้ใช้ ห้าหลักนะคะ การถักกอรวมแบบนี้นะคะ ก็คือกอรวมก็คือยังไง เขาจะมีไหมเส้นเล็กๆ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เขาจะมีไหมเส้นเล็กๆอยู่ หลายๆเส้น ตรงนี้คือห้าเส้นนะคะ เทียบเท่า เส้นสิบแปดเนาะ ถ้าอยากได้ลายที่มัน แน่นนิดนึงก็คือใช้เข็ม หนึ่งจุดสองห้า ก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ลงห้าหลัก ความยาวของกระโปรงก็คือ ตามที่เราขยันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลายง่ายๆนะคะ มาถักกันนะคะ มาถักใส่กันนะคะ มือใหม่ก็ถักได้ค่ะ ตรงนี้คือ ในห้องเรียนไม่ได้เร่งรัดให้ส่งการบ้านต้องทำ ตรงนู้นตรงนี้นะ ไม่ ไม่ได้บังคับนะคะ เราจะอยู่กันแบบ สบายๆนะคะ สะดวกเมื่อไหร่มีเวลาสบายใจก็ ดูคลิปการถักนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือ สัญลักษณ์ ตัวหนังสือภาษาไทยก็คือ พอพานเลขหนึ่งแล้วก็คอควายนะคะ พอหนึ่งคอนะคะ ก็คือพันหัวเข็มแบบนี้นะคะหนึ่งครั้ง เนี่ยค่ะ นี่ลงห้าหลักนะคะ ในหนึ่งช่อง อ่ายังไงติดต่อห้องเรียนนิดได้นะคะหรือว่าจะเป็นไหมถักตรงนี้อ่ากับอยู่กับนิดหมดแล้วนะคะก็จะเป็นสีพื้นที่มีอยู่นะคะ สีพื้นที่มีอยู่นะคะก็สีอาจจะหมดไปบ้างนะคะทางแชทนิดตอนนี้มีสีอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ